Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด สอนการตั้งค่าโฆษณาเมนู การตั้งค่าระบบการแจ้งเตือน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ การแจ้งเตือนในระบบของโปรแกรม Facebook Ad Manager นั่นเอง โอเค เพื่อนๆนะครับสามารถกดตัว i ขวามือบนนะครับ จะมี playlist นะครับสอน How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series นะครับจัดเต็มนะครับ Line Official Account Series อีก แปดสิบ กว่าตอนนะครับ YouTube Series นะครับ แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค เพื่อนๆก็กดเข้าโปรแกรมได้เลยนะครับ Facebook Ad Manager นะครับ โปรแกรมนี้ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับผมจะ Copy นะครับ playlist ไว้ด้านล่างของ description นะครับ สามารถเข้าไปย้อนดูได้นะจ๊ะ โอเค ก็สังเกตซ้ายมือสุดนะครับ จะมีเมนูนะครับ กดเข้าไปนะ แล้วกดไปที่การตั้งค่านั่นเอง จากนั้นนะครับให้เราไปกดที่การแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ เปิดนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหม หรือปิดนะครับ ประมาณนี้นะจ๊ะ จากนั้นนะครับ มากดอันที่สองนะครับ จัดการการแจ้งเตือนนะครับ กดเข้าไป ก็จะมีนะครับระบบว่าให้เราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับ แจ้งเตือนนะครับ ตามนี้เลยนะครับว่าอย่างเช่นโฆษณานะครับ มีข้อความมากเกินไปหรือว่าอนุนะครับโฆษณาอนุมัตินะฮะ ไม่อนุมัติก็จะแจ้งเตือนมาทันทีเลยนะครับ ก็ปรับแต่งกันได้แบบโอ้เยอะนะจ๊ะ ซึ่งการแจ้งเตือนนะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่เพิ่งยิงแอดใหม่ๆนะครับ แล้วไม่สันทัดในการปรับแต่งค่าข้อความหลักนะครับ บางทีเรายิงไปนะครับ แล้วข้อความไม่อนุมัตินะครับ เราก็ต้องมานั่งแก้นั่นเอง โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ